ยันรักกันหา
มันกัดได้เป็นได้นะ
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับป้าจ่อยอยู่ทงไฮ่ทงนาเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ดำหน้ามื้อแรกพี่น้องเลยลกก้าเนาะตอนแรง โดยสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง ให้ไปดูเอาหลาน <laughs> จะขี้รอดด้วยบ่ <laughs> ที่ว่าน่ากลัวอันเฮ็ดเวียกเยอะ
จับจับสิ
อืม
ชื่ออ๋อ นางให้อุ้มให้นะมัน
ตาน้อยพี่น้องเลย
จ้องจ้องขับบนบ่
คอยอยู่บ่
คอยอยู่ บ่มีคนหะคอยคอย
ไปดูไป ไปดูไป
แต่ว่าน้ำบ่ค่อยอยากมี
วาสนาลงมาพี่อยู่ลงมาพี่อยู่
ศาสนาบ่
อยู่สิรอดอยู่บ่
มาหา
ไอ้
ไป ไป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 เบิ่งแม่จ่อยแล้วลูกกานะ บ่ละบ่ ไถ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 
เฮ้ย
ไถไถไถ
โอ้
ไปทำ
ลูกน้องหลายแท้นี่มึงเนี่ยลูกน้องนะ
บายดี
ลูกน้องหลายแท้นี่ <laughs> ดูนะตามดังบึ้มบึ้ม
อยู่กับเล่งขนาดสิเกิดคนละกิ่ง
ถ้าเกือบอยู่ใส่นางบ่เห็นละโอ้อยู่พุ่นเนาะยามันถือเนาะใครกว่า
จ้า
คือจ้านี่ลูก
ให้เบิ่ง
จ้าดีกว่า
ให้ตุจ้าไปได้
คือจ้าไปได้ลูก คือจ้าไปได้ลูกจ้า
หน้าบูดแท้ยายดิ่งกิโตมวะ
ลมเย็นจุ้ยๆเบิ่งเด้อ
อยากลงไปน้ำเม
ผมจนปิวน่ะ ผมเพิ่นจนปิวพี่น้อง ลมเย็นจุ้ย
จ้า หมาดำนะ หมาดำนะ เอ้า เพิ่นว่านเอาเนาะเพิ่นสิได้นำลายเนาะ ไปว่านเอาเพิ่นมาเพิ่นจ่อยกัน เพิ่นที่ก็ว่านของให้เนาะน้ำเริ่มอะไรดีไว้แดงไปไงได้น้ำ
จ้างเพิ่นลกน้ำพี่น้องเนาะ หัวปลาจ่อยใหญ่ลูก จ้างเพิ่นลก ไอ้เจ็ดมัด 10,000 กีบเนาะ พอแห้ง
เจ้าได้ว่านน้ำหลัง
จ่อยกับแลนแลนลกได้แต่เล็กน้อยเนาะ อื่นจังว่าบ่ได้มาจ่อยเยอะจ้ะ ลูกก็เอาเงินอยากนอน
ก็เลยแล้ว ว่าสิบ่ว่าว่าสิดำมาได้เที่ยวว่าโอ้ยเจ้า
กองกองกองได้กองก็ได้ด้วย เพิ่นก็ลกไป ว่าจ้างเพิ่นก็ลก
มีนาน้อย
เออ
นกเป็นอยู่ว่านาง
สบายดีห้องโซฟาได้ห้องโซฟามาลกมันบ่ลกให้เพิ่น พัฒนาว่ะ ก็กล้าเด้อค่ะ เดี๋ยวเออก็กล้า
มันปล่อยอยู่แต่ว่ามันโปดมันบ่มีน้ำ มันมีน้ำ
จักของ
มันมีน้ำมันโปด
เห็นหมู่บ่ลูกบ่
บ่อนใดมีน้ำก็ลกสบายอยู่
ผู้บ่าว ผู้บ่าวเตียว ผู้บ่าวเตียว
เบิ่งอยู่จังสละ
ผู้บ่าวเตียวฝนตกแล้วฝนตกไปเมื่อไปลูกไป ตกแล้วฝนตกแล้ว
ฝนตกห้ามเดี๋ยวอยู่ในอยู่เฮือนนั่นแล้ว
โอ้ฝนตก
ตกฝนตกฝนตก
ตกสนั่นแหละบ่แห้งดอก แจกแล้วโทรศัพท์ของใครให้อยู่
ได้จังหมัดแล้วทางนี้
เดินเดินเดินตกก็ได้เลยจ้ะ
กล้ากันยังบ่ใหญ่คักปานใดแต่เพิ่นเผาอีกลำนี่เนาะ ปล่อยว่าสละ
ค่อย
สบายดีไหม
อะไรดีโอ้ยฝนมาอีกเลย
เออ
ต้องทำกันน้ำด้วยต้องทำ
ตั้งแล้ว <laughs> อืม แต่พูดกับน้ำ ได้พอสมควร
อย่าละมั้งมีนาง
ฝนตก ยาแล้วติ เออนายสุภาที่ลงมาลงน้ำมา โอ้ฝนตกแล้ว
ตกแห้งเราจักเนาะ
บ่ฝนแล่นหนี้แล้ว
ฝนก็ย่านเนาะ
แล่นหนี้แล้วฝนก็ได้
แดนพวกข้าหรอกฝน ตกทำนี่วันเลิก แยกไปแยกมาอยู่
เดี๋ยวจะไปเอากระจ้องกันเด้อแป๊บนึง เบิ่งบรรยากาศน้ำกันเนาะ
เออ
ฝนตกเย็นเย็น
จังหวะลกก้าเนี่ยจังหวะน้ำท่วมจังหวะมันดับ
โอ้ย เฮากันเฮาเป่งกะบ่เฮิงหรอก
ว่าน้ำท่วมแจ๊ก ตกแดดไปแดดมาอยู่บนมือ แต่ป้าเพิ่นใหญ่อีกหน่อยยังสีลกยากหญ้าลายอะ
หญ้ากำลังเกิดบ่
แม่ ลกไก่หน้าเพื่อนประตูเลย หญ้าได้หลาย ถ้าบ่อนใดมีน้ำก็ลกง่ายอยู่ หากระดำมือแรกพี่น้องเลยเนาะ ตามเบิดตะกร้าสองตานี่ก็ยากแล้วพี่น้อง นี่บ้านเอาน้ำลายอยู่ บ่ได้มีห้องน้ำ ไว้ แต่มันบ่มีน้ำ มันอยากโกด
คือของเขาทำกัน คือเขาเพื่อน
ด่านไปอยู่อ่ะ
เอาฟังไม่ทับไปเอาฟังไม่ทับไปเอาฟัง
ห้องตึกกาย
มาเอาแม่มาเอาแม่พี่น่ะ
ไปเอาไปให้ด่านจะไป
เอาพี่มาเอาพี่
ได้ได้ถึงแง่เจ้ากูเบาได้
อ้าวเกียกอยู่ด่านกันนะ
ถ้ากูเทียบได้ได้จ้องได้
เป็นอย่างไรกันจ้อง เป็นญาติเรากันจ้องเพิ่นเนาะฝนตกก็ดีเลย
คุณน่ะตั้งเลยได้ไหมคือเอาเฮือน
นี่นี่ เอามาเอาตัวนี้ก็ได้นี่
เอาจะเราฝนตกจะเราเปียก
ตกก็ไล่อยู่
เออได้อยู่
ภาษาประจอยมากันน้ำได้อยู่พุ่นน่ะ
โอ้เก่งแท้
เห็นนะ
ถึงขนาดว่าการก็ได้อยู่เด็ก
เก่งแท้
จ้าเ
เก่งแท้
น้อย
อ
จ้าเอ๋ เจ้าหน้ากระจ้องเฮาจ้ะ
ลงมาได้ไหม
เจ้าหน้ากระจ้องเฮาจ้ะผู้กระจ้องเฮือนคุณอาหามตัวนึงกัน
ลงมาแล้วกันบ่
อาจจะกลางๆนี่แหละไม่เสียเอาตัวใหม่
อ่า จ้าเอจ้าเอ
จ้าเอ๋ดีกว่าลูก ตุจ้า ตุก็ดีนะบุจำจากไปนะแม่วะ
พี่ละ
บุจากมานะแม่
จื้ออยู่บ่
มานะแม่
จื้อแม่อยู่บ่
ไปไป
ใส่กรุ๊ปเลยยังบ่จื้อครับ
ไปใช้ลูกไปใช้ จื้ออยู่ถามแม่เฮา แม่เฮา
แท้น่ะลงแม่ไม่นะ
แดด
ไปรับเมื่อยพุ่นนะ
ว่า
เอาเมื่อยได้พุ่นนะ
เมื่อยได้ดำนาบุเดะ มันยังบ่นั่นเอ็นมันยังตึงอยู่เมื่อยไปจอยเว้นนี่คือเกือบบ่รอด ยังอยากกี่อยากง่าย ก็เลยถ่ายน้องสาวลงมาเปลี่ยนเว้นขึ้นไปเอาลูก ให้ไปตู้เอาบัดนี้ มาละสี่ใบบ่ฮะแต่ว่านักกวยดกก้ายักษ์พาย
บ้าละกูว่าติสิลำมาได้ติ
นักกลัวจัก เรามีนา
อ้วนขึ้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 น ขึ้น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 มาได้อ้วน ไปใส่
จะมีน้ำอยู่ ดก บ่ยากแมวจ้า กาพลอย
โอ้มันติดมือได้ดูด่าเบิ่งแมวออกให้เบิ่ง ยังติดมือน่ะอันนี้นะว่าจ้องนี่บ่ลูกบอล เออจ้องติดมืออีนางนี่
ก้ากำลังเขียวงาม
แม่ออกให้
แม่
กำลังขี่
แต่กาผู้ดีลำ ดีลำแบบว่า
แกออก
หมัดนึงได้ไกลเติบนะ
มันแบบบ่เปลืองเลยติ
แม่บันดำแบบบ่เปลือง แต่ว่าเฮาไล่ลำมัดนึงก็ได้แบบไกลๆเติบ
ติดมือด่าติดยัง เอาหนังเนาะ
ประมาณนี้
เออ
สิได้อยู่บ่จากชาวหมัดเนาะลูกไผก่อนจ้ะ
แม่แม่แม่ แม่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 ได้อีเมจอยนะแม่แม่แม่
ผมก็สิมาใกล้เด้น
แม่แม่แม่ได้อีเมจอยนะ แม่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 
เย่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 
ทุกอย่างติดมือบ่ได้นะเพิ่นให้กูออกให้ได้
มาพี่มาพี่
เย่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  มาให้กำลังใจดีกว่า
อ่ะแม่แม่แม่
เมื่อยเด้
พี่ลงมาลุมพี่
เมื่อยเด้
ให้กำลังใจดีกว่า
เมื่อยเด้ว่ะอีแม่จ่อยว่าเมื่อยเด้ว่ะลูกกามือติดเถอะมันก็เมื่อยได้ ตอนได้หันเนาะ
เส้นมันยังตึงอยู่
เห็นแล้วนะ ฉันว่าฉันลูกหล่ะ ไปมึงในนางมือจะไปแล้วพี่
บอกได้ ยังไหม
จะมือจะไปแล้วแม่ได้
เอิงเตะก้าใช่ก่อนเอิง
มึงไปจอยเตะกาใช่ไปไปน้ำสลัดตีไป ไปสลัดตีเขาเนาะ
เอากินให้หมาใช่ไหมนี่
อืม
กินให้หมาใช่ไหมนี่
เออ
เตี้ย
ตาพ่อบ่
ใช่
ทำไงว่าจะนาว่ากินตาน้อยจะว่าบ่ เห็นบ่
พุ่นย่างมานั่นพุ่น
กล้าก่อนหลานลกก้าก่อน
ย่างมาเบิ่งสลาตี้พุ่นไป
ตลาดตลาดตีไปไปตลาดตีไปตลาดตีลูกก้าวเอาไว้จังเราไป
ลกได้จัก10 มัด 20 มัดก่อนลูกหลายให้แม่ขึ้นนะ ดูปันพูดให้เลยลูก
ลูกปัดพูดเลยได้ติ
เออ
โอ้ยนั่นเป็นลูกปัดพูดหักเนาะนะ
บ่มีอันนั้นเนาะเฮ้ยปีนี้บ่มีแมงมีหยังเนาะทำลายอยู่เนาะ
ปัดพูด
บ่เห็นนะ
แต่เก่ามีบ่งมีหยังนะ
กาวแตกโคบเลย
มีบ่งมีหน้าว่า มีตัวนอนว่าเพิ่นว่ามีนาน้อยเพิ่น
มีว่ามีนะ
ไม่มี
จับขวดกินบ่เรา
อีพาจะกินหมู
จับขวดกินบ่แล้ว มันขาดบ่เฮ้ยหรือมันขาดบ่พอ
กาเอายังอ่อนอยู่
มาตลาด
ไป
มันขาดบ่ มันก็มีห่างอยู่เนาะ
มีห่างอยู่กายังอ่อนอยู่เนาะ
มันขาดบ่หล่นเนาะ
กาโหโลน
หายากเลยกาโลคอยแบบนี้นะ
โกงอยู่
เก่านี่เว้ย หาคือว่ามือแรกเนาะมือแรกมันคอยอยู่
นี่แหละ
มืออื่นมันสิมันก็สิอึดอึดอยู่ได้มืออื่นนี่
แห้งหลายบ่มัน มีแห้งหลายติ
แม่น เอาหลานกับลูกกาอันไหนถามเราก่อน อื่นมาแรกเราสิหูคนดับ อีไทยผู้ตู้แตกหน่อยยังมาซื้ออีไทยอยู่ไม่ได้ลำเชื่อมตอนแดงเนาะ
ยัง
ที่ได้ลำหรือว่าหมู
ไม่ลำอยู่ดอกน้อยๆ
ให้หน่อยนะ ลอกเลิศ แม่ดูบ่มัดให้กันบ่มัดกะ
เฮ้ย เขาได้ ตบเขาได้ เขาเป็นได้ กินกันเอา ได้เฮา ปาดที่รถให้เฮา
มัดใหญ่ได้มันอุ้มยากหน่อยเนาะเวลาเขาอุ้ม โดนสะโดนซ้าย มันบ่มีน้ำนะมันจะโปวด
ตีนดู มันเป็นน้ำใช่ไหมตีนลูก
บริการก็เพียบเลยน่ะว้าวเจ้าวาสนาหน่อย ธรรมดา
อ้อมหน้าอ้อมหลังสิ
หมู่บ้าน ที่ว่าท่านวานตีสี่อำเภอนี้ว่านตาล เสียงวานเมื่อวาน
ยังเงิน อยู่เฮือนกับสองโตนะ
<laughs>
มานำนี่ก็แบบเดียวกันนะบ่ได้เฮ็ดหยังดอกผ่าตะกร้านะ
ทองวานอาหาร
เอ้ยน่ะไล่จังมัดแล้วนะ อ้าวเจ้า <laughs>
ตาจอก
จะขวบแล้วจะขวบแล้วดิเนี่ยฮะ บ่มีนะ
เธอจะปีแล้วมีนา
เธอจักปีแล้วเธอน่ะ ฮะ ห้าบ่ล่ะ โอ้5 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย
เราหาเงินนะ
วาสนา5 ปีพุ่นแหล้วที่ลูกกาได้บ่วาสนาบ่นางบ่
บอกว่าอยากได้บัตรเติมเงิน
ปีหน้าก็ลูกได้วาสนามือใหญ่ครับ
ไอ้บัตรเติมเงินเมืองการ์ตูน
เตะบัวเราได้บ่นางบ่
<laughs>
น้องนกก้าวะ
เตะบัวได้ว่ากล้าบ่บ่ วาสนาปีหน้าลูกกาได้บ่นานบ่แอบบัวดอกบ่บ่ ไอ้ใหญ่ทำบ่ลูกบ่
บอกมาหน้าอยู่จักติ
ดำนาไปจักปีหน้าบ่ดอกบ่ ไอ้บัวดอกดำมาตั้ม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 บ่ดอกละบ่ เอ้าสิให้ได้เฮ้ย
ได้อยากลกกาบ้าง
โอ้ ยลูกกาว่าวาสนานี่วะเวลาวะ
เพิ่นบริการเพิ่นย่างตามหลัง
บักแดงบักดำอีดำบักแดง
เฮ้ยโด
จังหน่อยมันยาจังหน่อยมันยา เอ้าเฮ้ย
ยังมาได้ว่าสิมาจับ
เชิญแม่ได้อีนางเลย
ยันแม่เมื่อยบ่ลูกว่า
เป็นแม่เมื่อยบ่ มานาง
ยันแม่จ่อยเมื่อยบ่
ไหนมาพี่ฮะ
เอ๊ะ เอ๊ะ ยาแม่บอกแม่ยาไป แม่หาก็ได้จักมัดหกมัดเจ็ดมัดเลย
เฮ้ยหน้าบูดแท้นี่
มัดเก้ามัดแต่ฉันนัก10 มัดเลยแม่มัน
หน้าบูดแท้นี่
เอาแทะว่ะ
เบิ่งเบิ่ง
ยิ้มดีกว่าลูก ยิ้มดีกว่า
จะเอ๋
ยิ้มใส่กล้องไอ้คำนี่
เฮ้ย
หายเลย <laughs> หายเลย เฮ้ยว่ะ หายไปชักหน่อยแม่ตัวลูกก้าวไปจะหายแม่นี่ บอกได้
เนาะไม่นะ
ผ้าตากเลยรถหลานกูมันจะแข็งเนาะนางเนาะ แข็งเนาะนางเนาะ ตึ้ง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 ผ้าตากแดดตากลมมันจะแข็งเท่เนาะนางเนาะ เข้าจากห้องแอร์ได้เนาะ มันบ่แข็งแรงเนาะนางเนาะ
มันมีน้ำนี่ก็ลก
มีน้ำผักอยู่เนาะ มีน้ำ
ตูคือบ่ลบบังน้ำนะ มีนะ นะ พี่ พี่บ่ลบพี่นะ บอกมันมีน้ำพี่ ลองลบรูปพี่ มีน้ำพี่จะพอยยัก
โอ้ย
ลกมันตัว พอยแล้วมีน้ำบ่ มีน้ำ
ตัวขึ้นมาเลย แปะ แปะ แปะ
บ่มีน้ำนะพอยมีน้ำ
เอาเลยนะ น้องปืนนะนะ น้องปืนนะ
อยากดิ้นเนาะ มันอยากมีหมู่หลาย มันอยากลกดิ้น
น้ำเลย โอ้ อะ ตักหลา แปะ แปะ แปะ
ยังได้พอเป็นลมอยู่แล้วแม่จุ เนาะบัด
<laughs> ลาลาดินนะ ลาดินน้ำ
เออ ขี้ตมมาเป็นก้อนเลย
กินน้ำบ่
ตัวลกบ่เป็นจ้ะ เฮ็ดสีร่มๆ ลง สีร่มๆ ลง เนี่ย กันลกคือบ่ได้นั่นปานใด นี่ดึงแบบนี้ ดึงแบบนี้ ดึงแบบนี้ ให้มันร่มๆ ลงมาสิก่อนจึงดึงมันนี่ ลองดู นี่เฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดเป็นบ่
เออ ให้เปียกก่อนเนี่ย
เฮ็ดอยู่ เฮ็ดแบบนี้ได้ เฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดคือกันเฮ็ดนี่ นี่ นะ
นี่
หา มันคือบ่ได้ขึ้นปานใดนะ อ้ายตัวมาเนาะ อ้ายตัวเนาะ
มันเป็นหยังนะ ว้าย สร้างว่าแท้
ตัวบ่ให้มึงงามเดียวเลยโทรศัพท์บัดนี้
ตัวคือลูกไอ้สัน
ได้บัตรเติมเงินบ่เฮ้ย
บอกจะกินขนม
จะกินขนม
ไม่มีตังค์เลย
เออ นาว่ะ ลูกกาจะกินขนมว่ะ ฟังเลยนาว่ะ
เอาขนมมาให้เอื้อยมีนาพ่อเด้อ วาสนา
ฮะ เอาขนมมาให้เอื้อยมีนาเด้อ วาสนาเด้อว่ะ
เปลี่ยนเอื้อยมีนาลูกกาเด้อ ไปกินเนาะ เราวาสนาพ่อเฮาบ่อยู่เนาะ มีขนม
กินขนม พ่อบุญบ่อยู่ บ่ได้มีขนม มาเป็นพวงเนาะ
ถือตัวบ่เฮ้ย
เอาบุญมาซื้อมาเป็นพวงเนาะ
เอ้ย
พ่อบุญมาไปเทศอยู่ ใช่ใช่จ้องนะ มันบ่ไปใช่ดอกจ้องนะ ไม่เข้าโอชานี่ลูก ไม่เข้าโอชานี่
พอเป็นลมอยู่แล้ว
อย่าพาเที่ยวเลย อันนั้น อย่าพาเที่ยวเลยบ่ลูกบ่ ตู้พาเที่ยวบ่ ไอ้ประตูนะโอ้ไปหึงแท้ประตูเดี๋ยวเราหาประตูเลย ไปหึงแท้รถบัสน้ำมันบ่นี่หรอก รถบัสน้ำมันบ่คือคนมัน เอานะ เออ
เห็ดจากกระพริบเหรอ
เก่งแน่อันนี้ เก่งแน่อัน เก่งแน่อัน
ประตูมาไหนวะ
เก่งแน่ เก่งแน่ โอ้นิชา โอ้นิชาประตูเข้ามาเด้ออ้าว บึนบึนมาแล้วประตู บึนมาแล้ว ฮะ เฮ้ย ใช่ประตูเข้ามาลูก ประตูเข้ามาแล้ว ประตูเข้ามาแล้ว มาแล้ว มือนึกว่าแต่เฮาอยากไปได้อยากมาเนี่ย
ยังบ่ฮอด10 มัดเนาะ
ยังบ่ฮอดบ่นี่ป้าจ่อย
จักยังว่าฮอดบ่มียัง
3 8 มัด โอ้ 20 นาที 8 มัดหนึ่งได้ป้าจ่อย
เพราะ
<laughs>
โอ้ไวอยู่เนาะฉันเนาะข่อยกันเนาะ ไวอยู่ได้ฉันข่อยก็ได้
เออเป่งแล้วพ่อนะ พ่อเป่งน้ำเลยพ่อ
ลงมาก่อนเดี๋ยวลงมา ตบมือไปแปะให้แม่จอยบ่อน
น้ำก็เป็นน้ำใดเอา
นี่หลานจะตบมือไปแปะให้นะ
ตบมือให้แม่บ่ลูกบ่ เฮ้
ตบมือไปแปะให้นะ
ยมีแฮงเด้
ตบมือไปแปะให้ อ่ะตบมือให้แม่จอยอ่ะเก่งแท้แม่จอยนี่ตบมือไปแปะให้รถอันนี้
มีแฮงเด้ มีแฮงเด้นี่ตบมือให้นี่
อ่ะตบมือละตบมือ เก่งแท้อันนี้
เฮ้ยนะ
เก่งแท้เนี่ยตบมือไปแปะอันนี้ตบมือแม่จอยเก่ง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 แม่จอยตบละตบ ตบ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 ให้แม่จอยโลกาเก่งนี่ อ่า ตบมือไปแปะ
นะ
เป็นนั่นแหละ
พากั้งกระจ้องมือได้เนาะ
แม่แม่แม่แป๊ะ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 เดี๋ยวป้าไม่ได้ผู้นี้จ้องนะให้ด้วย กั้งตลอดเลย
เศร้าเหรอบ่
อืม
ว่างให้กั้งนะเดี๋ยวนี้ไม่ชนนะเดี๋ยวนี้
ป้าจ่อยสิจบคลิปก่อนค่ะพี่น้องเนาะมันสิยาว
กั้งจ้องเลยมาโลกยิ้มโลก
เนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อค่ะมารับชมเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้จะนำหน้ามื้อแรกโลกก้าพี่น้องเนาะตอนแรกเนาะ
ปัดมือเลยลูก
ก็ขอบบุญขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อเนาะที่บ่กดข้ามโฆษณาของป้าจ่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ไปแล้วกลับมาสวัสดี
แม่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 